วันนี้เราต้องการลงโฆษณาแค่ TikTok อย่างเดียวแล้วก็ติ๊กอย่างอื่นออก ให้ลงเฉพาะแพลตฟอร์ม TikTok ที่เดียว ส่วนลงมาด้านล่างครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนของเรียกว่าremarketing นู่นนี่อะไรต่างๆนะครับ ส่วนด้านล่างครับ มันจะมีส่วนตำแหน่งครับ ตำแหน่งเราสามารถซื้อโฆษณาไปที่ประเทศไหนได้ และที่สำคัญยังไม่พอนะครับ ยังสามารถ detail ได้ระดับเป็นแบบรายจังหวัดเลย ลองพิมพ์ลงไปดูครับ Bangkok กรุงเทพเชียงมงเชียงใหม่อุ้ยได้เลยนะทุกคนเนี่ย สมมติผมต้องการ ซื้อเฉพาะเป็นรายจังหวัดเราสามารถเลือกได้เห็นไหมจะมีจังหวัดขึ้นมานู่นนั่นนี่ everything ต่างๆ เราสามารถเลือกจังหวัดนั้นๆ ได้ เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นไอเดียให้ลองเอาไปทำดูนะครับ deep รายละเอียดเป็น location ต่างๆ ได้แบบละเอียดเหมือนกับทาง Facebook เลยนั่นเองนะครับ มีครับ มีเพศ ชายเพศหญิงนะครับ แล้วแต่เราเลือกนะครับ ใครที่ขายเครื่องสำอางก็ยิงไปหาเฉพาะผู้หญิงไหมนะครับ ใครที่ไม่ซีเรียสอ่ะทั้งชายทั้งหญิงได้ก็เลือกแบบไม่จำกัดได้นะครับ ในส่วนของอายุนะฮะไม่จำกัดไหมแบบ everything เลยหรือเปล่า ใครเห็นโฆษณาก็ได้นะครับ ถ้าผมแนะนำนะ ในฐานะคนยิงโฆษณา ผมแนะนำว่าให้เลือกสักนิดหนึ่งครับ เช่นสมมติสินค้าของเราสักราคาสัก 300 บาท 500 บาทในการซื้อโฆษณาบน TikTok เนี่ยนะฮะ เลือกเฉพาะแบบกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อ อย่างเช่นใครบ้างที่มีโอกาสมีกำลังซื้อของเรา อย่างเช่น 25ถึง35 40 อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ในกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการแบบนี้มันจะมีความแม่นยำสเปคนะครับในการซื้อโฆษณาไปได้นั่นเองนะครับ ภาษาครับเราจะกำหนดหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเราไม่กำหนดนะครับ มันก็จะเข้าถึงคนต่างๆ ต่างประเทศด้วย ถ้าเราจำกัดมันก็จะเข้าถึงคนในประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับผมตัวถัดมาครับ ตัวนี้ที่ทำให้ขายดีเลย อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะครับ ตัวที่ทำให้ขายดี สมมติ ผมขายสินค้าที่เกี่ยวกับความงามผู้หญิงนะครับ สมมติความสวยความงามผมก็เลือกครับ ความสวยความงามสกินแคร์นู่นนั่นนี่อะไรต่างๆแบบเนี้ยเป็นต้นผมก็สามารถเลือกได้ ผมก็จะได้ครับนี่เห็นไหมหมวดหมู่นี่แม่งยิงตรงๆเลยนะ คนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอาง คนที่สนใจเกี่ยวเรื่องสกินแคร์โอ้โหตรงเป๊ะ